สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ข่าวเศร้าแวดวงโหราศาสตร์ อาจารย์ตั้ม แม่นเวอร์ เสียชีวิตแล้ว เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 67 เพจได้โพสต์ข้อความระบุว่า ข่าวเศร้าแวดวงโหราศาสตร์อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ หรืออาจารย์สิริชัยสุวรรณประภา หนึ่งสุดยอดหมอดูที่ดูแปะแม่นเวอร์สมฉายาอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ ได้จากไปก่อนวัยอันควร อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ ยืนหนึ่งไม่มีสอง กับการดูไพ่ภควัทคีตา และไพ่ยิปซีเมเจอร์ 22 ใบ ใครที่ได้มีโอกาสให้อาจารย์ทำนาย เชื่อขนมได้เลยว่าจะต้องทึ่งกับความแม่นเป๊ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาจารย์ และขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์ไปสู่สุคติกราบขอบคุณอาจารย์มาณที่นี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ